สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางเมชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้จะนำความฝันของคนอื่นนำแนวทางตัวเลขจากความฝัน มาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพิจารณาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความฝันเลยนะคะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูล เจ้าของความฝันค่ะ สมาชิกท่านแรกนะคะ ท่านผู้หญิง ท่านฝันเห็นคนอื่นพากันย่างเนื้อคุณตากิน ในฝันสยองมากเลย เขาย่างเนื้อคุณตาจนเหลือแต่โครงกระดูกแล้วนอนอยู่บนพื้น ซึ่งความจริงแล้วคุณตาของท่านได้เสียชีวิตเมื่อ 6 ปีที่แล้ว คุณตาเสียเมื่อท่านอายุ 72 ปี ต่อมานะคะท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาสักพักเขากลายร่างเป็นพญานาค แล้วร่างนั้นกลับกลายเป็นโครงกระดูกของพญานาค มีคนมาห้อมล้อมดูเยอะมาก ในฝันท่านได้ยกมือไหว้และขอหวยกับโครงกระดูก แล้วมีคนพูดบอกว่าเขาได้ตัวเลข 578 ในฝันท่านยังถามต่อว่าแล้วเลขท้าย2ตัวคืออะไร ในฝันเขาบอกว่าตัวเลข 10 หรือว่าเป็น 11 ในฝันท่านฟังไม่ค่อยชัด ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกฝากฝันของคุณแม่ คุณแม่ฝันว่าน้องสาวเจ็บท้องจะคลอดลูก คุณแม่ให้คุณลุงที่เสียแล้ว เมื่อท่านอายุ 67 ปี เอารถไปส่ง จากนั้นคุณแม่เปลี่ยนใจจึงไม่เอาไปส่งแล้วให้คลอดที่บ้านเลย ทะเบียนรถที่จะให้คุณลุงขับในฝันคือ 225 ส่วนบ้านเลขที่ที่ให้คลอดลูก บ้านเลขที่ 7 หมู่ 5 ความจริงแล้วน้องของท่านไม่ได้ตั้งท้อง เขาเกิดพ.ศ. 2526 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้ชาย ท่านฝันว่าเดินไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วเห็นกระดาษเขียนมีข้อความแบบเบลอๆมองไม่ค่อยชัด ท่านเห็นตัวเลข 267 และอีกอันหนึ่งคือ 58 จากนั้นท่านยังเห็นเขาเขียนว่าวิ่ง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  3 นะ ต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่าหวยที่ออกคือตัวเลข 905 จากนั้นมีสมาชิกอีกท่านเข้ามาสนับสนุนบอกว่าท่านฝันเหมือนกัน ฝันว่าฟังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ในฝันท่านเห็นเป็นตัวเลข 509 และ 66 ต่อจากนั้นยังฝันต่อว่าได้ยินเสียงลูกของตัวเองพูดว่า 999 93 นะ ต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่ามีเงินในบัญชี 11 บาท จากนั้นจึงเปิดมือถือแล้วเจอเขาให้ทำบุญ ท่านผู้ฝันได้ร่วมโอนไปทำบุญจำนวน 9 บาท จากนั้นยังฝันต่อว่าได้เห็นตัวเลขบนท้องฟ้า ตัวเลขที่เห็นน่าจะเป็น 123 หรือว่า 723 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันสั้นๆ ฝันว่ารถตัวเองนอนตะแคง ทะเบียนรถในฝันคือ 511 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่าหวยที่ออกคือตัวเลข 272 แล้วในฝันท่านได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้หมายเลข 63 ในฝันเสียใจมากเลย ท่านไม่ได้ถูกลอตเตอรี่ ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่ามีคนเอาเหรียญทอง แต่เป็นลักษณะคล้ายเหรียญพระ เป็นเหรียญ 5 บาท เอามาใส่ในมือของท่าน แล้วจู่ๆในฝันแม่ของท่านกลับป่วย มีแผลเน่าด้านหลัง เขาบอกคุณแม่ว่าท่านใกล้จะเสียชีวิตแล้ว ความจริงคุณแม่ของท่านยังสบายดี ท่านอายุ 65 ย่าง 66 ปี ต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่าได้ทำบุญที่บ้าน บ้านเก่า มีญาติญาติมาเยอะ แล้วในฝันยังมีคนพูดตัวเลขบอกว่า 523 แล้วในฝันท่านได้เห็นกล่อง แล้วมีตัวเลข 523 อยู่ในกล่อง ท่านผู้ฝันพยายามจะหยิบตัวเลข แต่ว่าตัวเลขนั้นลอยไปลอยมาอยู่ในกล่อง ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่าเดินไปเจอคุณลุง แล้วถามกับคุณลุงว่า คุณลุง หวยออกอะไร ในฝันคุณลุงตอบว่า 9119 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกฝากฝันของสามี สามีฝันว่าเดินไปที่วัด แล้วเห็นพระสงฆ์เยอะมากเลย จากนั้นเห็นโลงศพ แล้วมีป้ายบอกว่าคนที่ตายเสียชีวิตอายุ 23 ปี ฝันต่อมานะคะ จะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ สมาชิกผู้ชาย ท่านฝันว่าตัวเองได้กราบไหว้อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วในฝันเป็นวันที่ออกลอตเตอรี่ ตัวเลขที่ออกคือ 39 แล้วในฝันท่านผู้ฝันถูกลอตเตอรี่หมายเลข 39 อีกด้วย แนวทางตัวเลขและความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีกับความฝัน โชคดีกับตัวเลขที่นำมาเสนอนะคะ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ทุกทุกวันค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ